<coughs> สวัสดีครับชาวโลกทุกคน พี่ <laughs> เสียงรอใช่ไหมครับทุย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ มีเกมมา cast ให้ดูกันอีกแล้วเป็นเกมอายเหมือนเดิมเลยนะคะก็ ใครที่อยากเล่นก็สามารถโหลดเล่นได้นะคะแต่ก็ระวังนะคะถ้าจิตอ่อนนะคะแล้วก็เกมนี้ก็จะมีบั๊กหลายบั๊กมากเช่นบั๊กทะลุเข้ามาหาเราได้บั๊กโยนเนื้อไม่กินเนื้อ บั๊กล่องหนแต่ไม่ล่องหนคือมีหลายบั๊กมากถ้าคุณเตรียมใจไม่พอบอกเลยคุณตายได้ทุกเมื่อส่วนดิฉันก็เป็นเหมือนกันค่ะ ทะลุได้งงมาก วันนี้ก็จะพาไปเล่นนะคะเป็นโหมดปานกลางนะคะในคฤหาสน์ก็โหมดยากลงไปแล้วนะคะลืมลงโหมดปานกลางให้ดูเฉยๆแหละเออจะพาไปเล่นนะคะโอเคไปกันเลย ก็ถ้าไม่เสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะอืม ถุงที่เราต้องหาก็คือยี่สิบถุงนะคะแล้วก็เก็บดวงตาด้วยนะคะทุกคนก็มาเราก็ไปเล่นกันเลยจ้า เอาลืมกดลืมกดขอโทษขอโทษปะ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  ก็เกิดมาในห้องห้องหนึ่งนะคะแล้วเราก็ตามเก็บได้เลยนะคะนี่ ฟ้าก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียง เกมหรือเปล่านะ ก็คืออันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าผีมันค่อนข้างที่จะ มันไม่ช้าขนาดนั้นแต่มันก็แบบไวอยู่นะ แต่มันไม่เหมือนโหมดยากกับโหมดฝันร้ายนะคือไวเกินนะคะไวมาก โอเคค่ะแล้วก็เข้าห้องนี้นะห้องนี้ไม่มีอะไรเลยรอให้เราเข้าชัดๆอันนี้จะเป็นห้องครัวคือแบบดูดิดูสภาพห้องนะคะก็ เก็บเก็บบ้างนะขยะเออเก็บบ้างนะเป็นผีก็ต้องดูแลความสะอาดนะคะ โอเคได้ถุงเงินมาสองถุงแล้วนะ โอเคตอนนี้ได้ถุงเงินมาห้าถุง แล้วนะจ๊ะ ห้องนี้ขอให้มีเลื่อยนะ อุ้ยไม่มีเลื่อยเลยทำไงดีอะ คือทุกคนเราไม่เจอเลื่อยเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราดูผีก่อน โหผีโคตรช้าผีมันกำลังจะลงมาหาเราแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูหน้าผีนะคะว่าผีเกมเนี้ย มันไม่ได้น่ากลัวที่เราคิดเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่น้องน้องมาแล้วนะคะทุกคนเรามันทะลุเข้ามานะระวังมันเป็นบั๊กนะคะบอกไว้ก่อนนะคะก็ ถ้าไม่บั๊กก็รอดนะคะถ้าบั๊กก็คือคุณตายแน่นอน เอิม อืม ผีไปแล้วนะคะ นี่จะเป็นแผนที่ที่นี่นะคะ โอ้ยสำหรับน้องลายทุยทุยผีน่าจะลงไปข้างล่างเดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นไปชั้นบนนะ ขอให้ไม่เจอกับนางนะคะ นี่มันก็จะมีสามชั้นนะบ้านหลังเนี้ยกลางบนล่างนะคะก็ ขอมาเก็บไอ้นี่ก่อนถุง โอเค โอเค ตรงนี้ก็มีถุงนะจ๊ะนี่ในลิ้นชัก โหตอนนี้ได้เจ็ดถุงแล้วนะขาดอีกประมาณสิบสี่ถุงสิบสามถุงนี่ทุกคนพูดผิดขอโทษ ไม่เจออะไรเลยนะคะ ในนี้คงมีถุงหรอปะสวยสวย เดี๋ยวขอไปเก็บห้องชักโครกก่อนนะ เดี๋ยววนกลับมาเอา ห้องนี้ก็จะมีที่เดียวนะคะ ตรงชักโครกอย่างเดียวเลย โอเค ได้ยังอ่ะ อุ้ยผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้ว โอเคผีไปทางนั้น โอเคแล้วก็จะเข้านะคะ ตรงนี้ต้องมีเลื่อยแล้วปะโอเคไม่มีเลื่อย โอเคขอบคุณ โอเคโอเค เข้าใจแล้ว อุ้ยเจอเลื่อยแล้ว อย่างนี้แหละทุกคน เลื่อยเอาไว้แบบ ล่องหนได้ โอเคทุกคนเราได้ละตู้เซฟมาด้วย อุ้ยตกใจหนู โอเคได้กุญแจชั้นใต้ดินนะคะ แล้วก็ได้ถุงเงิน โอเคผีอยู่ไหนน่ะ โอเคผีลงไปชั้นล่างค่ะ แล้วก็จะวิ่งเลยนะ แล้วก็จะวิ่งไป อุ๊ยลืมเก็บลูกตาขอเก็บก่อน โอเควิ่งหมด ไม่เป็นไรเราไม่รีบนะคะ อุ้ยอุ้ยฟ้าแลบฟ้าแลบ ยังไม่ชินเลยอะตรงฟ้าแลบอะ คือเราไม่ได้ตั้งหลักไง มันก็จะตกใจนิดนึง ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ขาดแค่แปดถุงนะคะ แปดถุง เปิดไม่ได้ ตรงนี้เปิดได้สองที่ข้างบนตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ ขึ้นไปอีกที่หนึ่งนะคะ เหมือนจะเป็นแบบที่อภิปรายสักที่หนึ่งแบบ เอาไว้อ่านเป็นห้องห้องอะไรสักห้องเออเราไม่รู้อะ เราไม่ใช่เจ้าของเกมนะคะ อ่ะ ลงจ้ะ ก็คือถ้าไม่โดนผีหลอกเสียงก็จะไม่ค่อยน่ากลัว แต่ถ้าคุณโดนผีหลอกก็คือแบบอย่าลืมลดเสียงนะคะ แต่ว่าฟ้าจะไม่ตายง่ายหรอกทุกคนเราต้องแข็งแกร่ง อ่ะโห ทุกคนขาดแค่สามถุงต้องลงไปชั้นใต้ดินนะเนี่ย โอเค ขอชั้นใต้ดินนะ ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดิน โอเค ขอเราได้อย่างตายอย่างเงี้ยสิ อย่างเงี้ยสิ น่ารัก ตอนนี้ผีอยู่ชั้นไหนนะ โอเค ผีอยู่ชั้นบนนะคะ แล้วก็จะต้องรีบไปหาถุงเลยนะ ไม่งั้น ไม่งั้น ไม่งั้นเราจะเสียโอกาสนะคะ โอเค ได้หนึ่งถุงแล้ว ได้หนึ่งถุง ได้หนึ่ง ขาดอีกแค่ถุงเดียว ถุงเดียวเท่านั้น ถุงเดียวเท่านั้น ถุงเดียวเราจะได้ออกจากที่นี่แล้ว เฮ้ย ไม่มีเลย ใจร้ายมาก ใจร้ายเลยขนาดนั้นอะอุ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค แล้วก็จะเข้าห้องตรงนั้นก่อนละกัน แล้วเราผีมา แล้วก็จะวิ่งจุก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  เราเข้าดีป่าวะ ไม่เข้าหรอก โอเค ลูกตา ลูกตา อุ้ย ลูกตาเรามีเยอะแล้วไม่ต้องเก็บหรอก โอเค วิ่งเลยละกันนะ วิ่งกลับเข้าห้องเลยนะ ห้องเราอยู่ตรงนี้ เอ้า ตรงนี้ก็มีว่ะ โห โคตรตาเซอร์เลย โอเค เดี๋ยวเรารอผีมาก่อนนะ เราจะรอให้ผีไปแถวแถวนู้นนะ วิธีการให้ผีไปตรงนู้นนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะ แต่ขอไปดูโฆษณาแป๊บนึง โอเคทุกคน เรามาดูโฆษณาเพื่อที่เราจะให้มันวิ่งเร็วขึ้นนะคะ จะได้แบบไวๆนะ เพราะเราขี้เกียจรอผีมันนาน เพราะว่าเรา มันวิ่งได้แค่สามวิเนาะ มันวิ่งช้านะคะ เราเลยให้มันวิ่งเร็วขึ้น รอค่ะ รอรอรอ คือถ้าเราผ่านนะคะ เราก็จะแบบได้เหรียญมาด้วยนะ แล้วพอเราได้เหรียญแล้วก็สามารถเอาไปซื้อด่านได้นะคะ ก็เดี๋ยวด่านหน้าเราจะไปเล่นด่านโรงพยาบาลให้ดู เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้ผีอยู่ไหนแล้ว โอเค ผีอยู่ตรงนั้น ถ้ามันขึ้นน่าจะดีนะ ไม่รู้อะ เปิดประตูรอมันเลยนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาบอกให้เราวิ่งแล้วนะคะเดี๋ยวผีก็จะมาพอผีมาแล้วเราก็ปิดประตูอัดหน้ามาเลยนะ วิ่งเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือวิ่งได้เลยนะคะ วิ่งได้เลยวิ่งได้เลยวิ่งวิ่งวิ่งได้เลยนะคะ แล้วเราก็นี่คือประตูทางออกออกได้เลย ผ่านแล้วนะคะทุกคนได้ยี่สิบเหรียญค่ะ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย